สวัสดีครับวินเซลตลาดออนไลน์เทรดเอ็กพอร์ตแอดมินแก๊งเฟรนชิพครับ Knowledge ความรู้ OTOP SME ครับ ตอนนี้ จะทำต้มยำครับน้ำใสทำเอง ในนี้มีอะไรบ้าง นะครับ เห็ดนางฟ้าอันนี้ข่าซื้อเครื่องต้มยำมานะครับก็ให้มาแหละใบมะกรูดนะครับก็ไม่เด็ดเอา อันนี้หอมนะหอมต้องซื้อตั้งหากนะหอมแดงหั่นนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ก็อยู่ในเครื่องต้มยำ มีอะไรอีก กระเทียมผมใส่กระเทียมไปด้วย หากระเทียมไม่เจอละ นี่กระเทียม หั่นไปแล้วนี่นี่ใหญ่หน่อยกระเทียมนะครับ ก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่เกลือไปนะครับ หรือใส่น้ำปลาก็ได้แล้วแต่คนชอบก็ใส่มะนาวสำคัญคือมะนาว ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่แตงกวานี่ด้วยนะ เป็นต้มยำแบบ เหมือนต้มจืดเลย นะครับโอเค ไอ้ต้มจืดมันไม่มี ขิงข่าตะไคร้ไง เดี๋ยวเราไปต้มน้ำก่อน เปิดปั๊บ รอน้ำเดือดครับ เดี๋ยวผมพอสไปก่อน มาตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ ผ่านไปน่าจะประมาณนาทีนึง เราก็ค่อยใส่ จริงๆมันใส่ไอ้ที่สุกยากก่อน นะ ฉีกมาหน่อยก็ได้นะเนี่ย ผมใส่ไปแล้ว ใส่แล้วไป สุกยากก่อนอาจจะใส่ผักบุ้งก็ได้นะครับคลิปที่แล้วผมทำเป็นผักบุ้งนะ แตงกวาเรากินสดก็ได้ นะครับ สุกยากก่อน นี่ <coughs> อันนี้เห็ดนางฟ้านะครับ โอ้ลืมต่อ ไมค์บลูทูธเนาะ โอเค คิดว่าน่าจะได้ยินกันอยู่ กินไปเลยครับ2 มื้อ 3 มื้อก็ว่ากันไป ทำตอนเช้าอยู่ได้อยู่ นะครับ ตอนเย็นก็มาอุ่นใหม่ได้ครับ ฉีกมาหน่อย จริงเขาต้องฉีกกันอย่างนี้ผมไปฉีกตรงกลาง มันก็จะใหญ่ โอเค ใช้มีดก็ได้นะ แต่ผมสะดวกมือ เนี่ยมันต้องฉีกอย่างนี้ ปั๊บนะก็จะเล็ก ก็จะกินง่ายหน่อย ก็ค่อยๆใส่ไปครับ หมดยัง เดี๋ยวเรารอคนเราก็รอเห็ด นางฟ้าสุกก็พอดีกัน นะครับ ทำแบบคนไม่ได้ทำอะนะ เพราะว่า ปกติก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะ แต่พอดี อยากกินไปซื้อต้มยำมา70 บาท 80 บาทเสียดายตังค์ครับ อันนี้ทั้งหมดนี่ ยังไม่ถึงเลย เครื่องต้มยำ5 บาทเอง มะนาวลูกหนึ่ง5 บาทกะทิสองลูกก็ได้ผมชอบกินเปรี้ยวเนาะ แล้วก็ เห็ดนี่20 30 บาทครับแล้วแต่เจ้า แล้วแต่เยอะน้อยด้วยนะ อะไรอ่ะ หอมกระเทียมก็ประมาณ10-20 บาทเงี้ยครับ แล้วแต่เรา อาจจะ10 บาทเพราะว่าน้อยถุงละ10 บาท กระเทียมก็10 บาทอะไรเงี้ย โอเค ที่เหลือก็จะเหลือแค่เครื่องต้มยำครับพอเราแยกเห็ดออก เนี่ยรอมันสุกแล้วก็คนหน่อย คนให้ข้างล่างสุกด้วยข้างบนสุกด้วย คนหน่อย นะครับ ต้มไปสัก นาทีนึงอ่ะจริงๆก็30 วิได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมพอไปก่อน อ่ะ ได้เวลาแล้ว น่าจะนาทีหนึ่งได้ นะครับ ดูเห็ด เห็นไหมมันเริ่มเหลืองอ่ะตอนแรกมันขาวใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันเริ่มเหลืองเริ่มอ่อนแล้วก็ใช้ได้แล้วล่ะ เราก็ใส่ไอ้พวกนี้มัน เครื่องปรุง เครื่องครัว เครื่องเคียงสิเนาะเรียกเครื่องเคียงแหมคนไม่ทำกับข้าวเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะเราก็ใส่ ควันดับไปเลยครับ เงียบกริบเลยควัน คนหน่อย เราค่อยมาชิม เปรี้ยวหวานมันเค็ม ถ้าใครอยากได้เป็นน้ำข้นก็ใส่นมคาร์เนชั่นนะแต่ใครรักษาสุขภาพก็น้ำใสๆนี่แหละนะครับ จะอร่อยก็นมคาร์เนชั่นใส่เข้าไป นมอะไรก็ได้นะครับนมข้นนมไม่ใช่นมข้นนมสดนมสดขอโทษทีนมสด อันนี้รอเดี๋ยวผมพอดไปก่อน นะครับไม่พอดก็ได้ ต้มไปเลย เพราะเดี๋ยวเผื่อ ลงหลายแอปเนาะ มันใช้เวลาอยู่ คลิปนี้น่าไม่เกิน10 นาทีก็ได้กินนะครับ พอเรา หยุดไว้ อันนี้6 นาทีละนะครับ รอมันสุกครับเมื่อกี้คนไปละ อันนี้ ดูสีใบ ใบมันจะ สดอะใบมันจะเข้มขึ้นเห็นไหมมันจะอ่อน นี่ จะเข้มขึ้นสิถึงจะถูกจะเข้มขึ้นนะ ใบจะเข้มขึ้น คนเท่าไหร่ ชิมน้ำนะครับ นี่มันร้อนเป่าซะหน่อยนะ นี่ ผมปิดไฟละ เป่าพูด ครับไล่หวัดดีนะครับต้มยำ สมุนไพรทั้งนั้น แล้วผมใส่ไปเยอะแยะเลยเนี่ยขาดผักชี ผักชีรากผักชีก็ใส่เข้าไปได้ แล้วต้มจับฉ่ายก็ง่ายๆครับแต่ว่าต้องหา ซุปก้อนมาใส่นะครับ แล้วก็ดูหมู พอได้แล้ว ก็ยังไม่เปรี้ยวมาก นะครับ เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวเราก็ใส่ที่จานเลยง่ายดี ประหยัดไปในตัวมะนาวอันนี้ลูก5 บาทนะครับโอเค แล้วเราเท ใส่ชามเดิมนี่แหละ ตอนเทก็ปืด ลงไปลงไป ลงไปลงไป ครับ เรียบร้อยครับต้มยำ เรียบร้อย ต้มยำเห็ดนางฟ้า คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ กับวินเซลตลาดออนไลน์เทรดเอ็กพอร์ตแอดมินแก๊งเฟรนชิพ โอท็อป SME Knowledge ความรู้ครับ มี cooking ด้วยนะนี่ cooking เพิ่มมาเห็นไหม สุดยอดแล้ว สวัสดีครับ